สวัสดีครับเรามาต่อกันกับการเล่าเนื้อหาในเรื่องดาบมังกรหยกตอนที่เตี๋ยเมี่ยงบุกบูตึง ในรอบนี้ก็จะเป็นตอนที่เตียบอกกี้ต้องเจอกับอายี่ผู้ซึ่งมีกำลังภายในสูงส่ง แล้วก็เหมือนเดิมนะภาพประกอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เล่าเพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันไม่ตรงนิยาย ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมภาพจากซีรีส์เวอร์ชันต่างๆเอามาเปิดวนให้ดูละกันเอาล่ะไปต่อกันเลยลักษณะของอายี่นั้นก็จะหัวล้านแล้วก็ตัวผอมๆแต่ว่าดูแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างจะเตี้ยขมับทั้งสองข้างเนี่ยจะจมลึกเข้าไปครึ่งนิ้ว เริ่มมาเนี่ยเขาก็กระโดดเข้ามาฟาดฝ่ามือใส่เตียบอกกี้เลยปลายฝ่ามือยังไม่ทันจะถึงตัวแต่ว่าแรงกดดันเนี่ยทำเอาเตียบอกกี้หายใจติดขัดแล้วเขาใช้ท่าในเพลงหมัดไทเก๊กชักนำพลังนั้นให้เบี่ยงเบนไป อายี่พอลงสู่พื้นเขาก็โจมตีอย่างต่อเนื่องซัดมาอีกหลายฝ่ามือเตียบอกกี้ก็ดูออกนะว่ามันเป็นแนวทางวิชาเดียวกับอาซาถึงแม้ว่ากระบวนท่าเนี่ยจะไม่ได้ปราดเปรียวเท่าแต่ว่ากำลังภายในเนี่ยแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งเตียบอกกี้ก็ใช้แนววิชาไทเก๊กกะว่าจะชักนำพลังของอายี่เนี่ยให้เสียหลักแต่อายี่มีกำลังภายในที่กล้าแข็งเกินคาดกลายเป็นว่าเตียบอกกี้เนี่ยถลาไปหนึ่งก้าวพอเห็นแบบนี้เตียบอกกี้ก็อยากจะวัดดูซะหน่อยแล้วว่ากำลังภายในของสำนักวชิระซึ่งเอาวิชามาจากเส้าหลินเมื่อเทียบกับวิชาเก้าเอี๊ยงอันไหนจะเหนือกว่ากัน เขาก็เลยซัดฝ่ามือเข้าไปปะทะแบบตรงๆเลยคือเรียกว่าเป็นการวัดกำลังภายในล้วนๆไม่ได้มีเรื่องของการพลิกแพลงไม่มีการฉาบฉวยใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง รอบแรกเนี่ยทั้งคู่ก็ส่ายร่างโงนเงนจากนั้นก็เลยปะทะกันอีกรอบนึงแต่ว่ารอบที่สองอายี่ถอยไปหนึ่งก้าวในขณะที่ฝั่งเตียบอกกี้เนี่ยยืนชิวๆจริงๆแล้วไอ้วิชาสายกำลังภายในของเส้าหลินกับวิชาเก้าเอี๊ยงหากว่าฝึกถึงขั้นลึกล้ำก็ถือว่าคู่คี่อยู่นะยากจะพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูง เพียงแต่ว่าสำนักวชิระผู้ก่อตั้งคือหลวงจีนไว้ผมจากวัดเส้าหลินเขาแอบลักลอบฝึกวิชาโดยดูจากคนอื่นซึ่งการแอบดูคนอื่นแบบนี้ถ้าเป็นวิชาแนวกำลังภายนอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงหมัดเพลงเท้าหรืออาวุธก็สามารถที่จะขโมยเรียนได้แต่ว่าถ้าเป็นกำลังภายในต่อให้แอบดูเนี่ยมันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้คนนั้นอ่ะเขาโคจรพลังอะไรยังไงมันก็เลยขโมยเรียนไม่ได้ ดังนั้นด้านกำลังภายนอกสำนักวชิระเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าเส้าหลินแต่ในด้านกำลังภายในเนี่ยถือว่ายังเทียบไม่ได้ ส่วนที่ว่าแล้วทำไมอายี่ถึงได้มีกำลังภายในมหาศาลได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีส่วนสัตว์พิสดารทรงพลังมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วเขาก็ฝึกวิชาจากภายนอกเข้าสู่ภายในนั่นก็คือว่าพอมีกำลังภายนอกแข็งแกร่งมากๆกำลังภายในก็จะแข็งแกร่งตามซึ่งเขาฝึกจนกระทั่งมีกำลังภายในลึกล้ำ เรียกว่ามีความสำเร็จเหนือกว่าหลวงจีนไว้ผมผู้ก่อตั้งสำนักซะอีก แต่เมื่อมาเทียบกับเตียบอกกี้ซึ่งเป็นสายกำลังภายในโดยแท้เขายังสู้ไม่ไหว จังหวะนั้นพวกของปุ๊กหุยเสี่ยวเจียวแล้วก็คนของเม้งก่าก็ได้แบกร่างของอาหกมาเตียบอกกี้เห็นก็เลยบอกว่าอาหกท่านดูข้าจะแก้แค้นให้ท่านจากนั้นเตียบอกกี้ก็พุ่งหมัดใส่ส่วนทางฝั่งอายี่ก็ฟาดสองมือซ้ายขวาเข้ามาพร้อมกันพลังก็ปะทะกันอย่างรุนแรงรอบนี้อายี่ถอยไปสองก้าวส่วนเตียบอกกี้ยังยืนกับที่เขาก็หันไปถามอาหกว่าคนนี้อยู่ในกลุ่มที่ทำร้ายท่านใช่หรือเปล่าอาหกก็บอกว่าใช่ ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอายี่ก็เกร็งพลังเสียงกระดูกทั่วร่างเขาดังเปรี้ยๆเลย ทางด้านยูใต้งามเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ว่าอายี่เนี่ยกำลังโคจรพลังหากว่าปล่อยให้รวบรวมพลังเสร็จสภาวะฝ่ามือที่ปล่อยออกเนี่ยจะต้องรุนแรงเป็นอย่างยิ่ง เขาเลยรีบร้องเตือนเตียบอกกี้บอกให้รีบชิงจู่โจมก่อนที่อายี่เนี่ยจะชาร์จพลังเสร็จ เตียบอกกี้ก็รับคำนั้นแล้วก็ก้าวเท้าไปหนึ่งก้าวแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้โจมตีคือเขาอยากจะวัดดูอะขอแบบเต็มๆได้ไหมขอแบบชาร์จให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วมาวัดกันดูหน่อยว่าใครแข็งกว่ากัน อายี่ก็โคจรพลังจนเสร็จ แล้วก็ถาโถมเข้ามากระแทกพลังอย่างกับขุนเขาทลายเตียบอกกี้ก็โคจรพลังเปี่ยมล้นแล้วก็ปะทะไปแบบตรงๆเสียงดังโครมรอบนี้บอกกี้ยืนอยู่กับที่แต่ว่าอายี่เนี่ยกระเด็นปลิวไปไกลเลยนะทะลุกำแพงออกไปนอกโบสถ์เลย ก็เรียกได้ว่าแพ้ราบคาบยังไงซะเรื่องกำลังภายในเตียบอกกี้ก็ยังกินขาด ผลของการปะทะครั้งนี้อายี่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสกระดูกแขนทั้งสองข้างเนี่ยหักไปกระดูกชายโครงแล้วก็หัวไหล่เนี่ยก็หักด้วยทางด้านเตี๋ยเมี่ยก็เห็นว่าไอ้หนุ่มคนนี้สามารถที่จะโค่นยอดฝีมือของเขาสองคนลงได้ก็พอจะจดจำออกว่านี่คือเตียบอกกี้ ก็เลยกล่าวเปิดโปงนะเตียบอกกี้ก็เลยเฉลยว่าเขาคือบอกกี้นี่แหละ ทางด้านยูใต้งามกับเตียซัมฮงก็ดีใจไม่คิดเลยว่าเด็กน้อยที่เคยโดนพิษเย็นอาการเนี่ยหนักปางตายวันนี้กลับโค่นยอดฝีมือแดนไซฮกพ่ายแพ้ราบคาบไปสองคนทั้งหมดก็ดีใจแต่เตียเมี่ยงก็หมั่นไส้ก็เลยเรียกอาตั๋วออกมาแล้วก็จะให้ไปดวลกระบี่กับเตียบอกกี้เอาล่ะการดวลกระบี่จะเป็นยังไงติดตามต่อได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ